ตัวนี้นะคะจะเป็นสายไมค์นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสายไมค์รถยนต์นะคะเป็นสายไมค์รถโตโยต้านะคะ TOYOTA BU 3000 ค่ะ ก็ ส่วนของ ตัวล็อกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของตัวล็อกกันนะคะตัวนี้สายจะยาว3 เมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าด้านนอกนะคะ เกลียวด้านนอกตัวเกลียวล็อกตัวนี้นะคะด้านในจะเป็นเกลียวนะคะ ด้านนอก25 มิลนะคะด้านในเส้นผ่าศูนย์กลาง19 มิลนะคะ ก็ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ลองวัดดูนะคะ เพราะว่า สายพวกนี้นะคะถ้าแบบตัวล็อกเขาเท่ากันนะคะ ความยาว ใกล้เคียงกันนี่ก็แปลงใส่ได้นะคะแล้วแต่เราเลยนะคะนี่เป็นตัวล็อกแบบนี้นะคะ นี่ก็เดี๋ยววัดดูให้นะคะ ถ้าวัดลักษณะแบบนี้นะคะ23 มิลนะคะ